สวัสดีครับผมพบกับผมเชษฐ์ ชาแนลเช่นเคยครับผมมาอีกแล้ว <laughs> มาอีกแล้ว มื้อนี้ผมจะพาพี่น้องมาเบิ่งแหล่งเรียนรู้วิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียงครับผม ของคุณพ่อเปี่ยมแสงทองจังหวัดศรีสะเกษครับผม เป็นเศรษฐกิจพอเพียงผสมผสานเนาะครับผมเศรษฐกิจยุคใหม่นะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องมาย่าง เบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดอิหยังแหน่เนาะมันก็พื้นที่ก็กว้างขวางอยู่ครับผม เดี๋ยวอันดับแรกเดี๋ยวพาเบิ่งกบกันเลยครับผมเบิ่งกบเนาะ นู่นครับผมกบ แต่ตัวนี้มันจะเป็นพวกกบพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับผม กบพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เพราะว่า ไอ ช่วงนี้มันก็บ่แม่นอันนี้เนาะหนาสิเลี้ยงอันนี้เนาะ เวลาหนาฝนหนาหยังจั่งซี้เพิ่นจั่งสิเพาะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นั่นลูกออดมันขายนะ เบิ่งนี่ครับกบ หลายขนาดที่กันนะพี่น้องว่าแม่นน้อยๆได้ขนาดอันนี้ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์มันนะ เบิ่งครับ โอ้ นี่ครับผม คุณพ่อเพิ่นก็ได้ที่หนึ่งของจังหวัดศรีสะเกษ2 ปีเนาะครับ แล้วก็ได้รองที่หนึ่ง 1 ปีเนาะครับเนาะ เพิ่นก็เฮ็ดหลายอย่างเนาะครับผมเบิ่งบ่อเบิ่งหยังเพิ่นเนาะพุ่น สวนอิหยังเพิ่นก็หลายอย่างนะ พุ่นครับผมอันนั้นก็โรงสีแล้วก็คอกหมูนะครับผม ทั้งเป็ดทั้งไก่ยังมีเบิดครับผม อันนี้ผมพาย่างเบิ่งชม กบก่อนนะครับเนาะพุ่นโอ้ หลายขนาดครับผมเห็นบ่ครับพุ่น พุ่นครับเต็มอยู่พุ่นเห็นนะ กบหลายขนาดเลยครับผม อันนี้มันจะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนาะเพิ่นขายคู่ละ300ครับ เวลาหนาฝนหนาหยังจั่งซี้หนามันน่ะเพิ่นก็จะเลี้ยง เพาะอันนั้นเนาะเพาะลูกออดลูกฮวกว่าเฮานี่น่ะขาย แล้วก็อันแบบเป็นโตกบนำเนาะครับเนาะเพิ่นก็สิเฮ็ดขายเนาะ ก็หลายอย่างเบิ่ง อันนี้ก็สวนปาล์มอันนี้ก็บ่อ ตอนหน้าฝนเพิ่นก็เลี้ยงอยู่ตอนมาจั่งซี้แล้วมันก็เบิดอันนี้แล้วเนาะเพิ่นก็เลยปล่อยให้บ่อมันแห้งแล้วก็ ทำความสะอาดนะครับ อันนี้ก็เป็นแท็งน้ำครับผม แท็งน้ำเอาไว้ใส่เวลา น้ำมันบ่พอใส่นะครับผมก็ดูดขึ้นไว้ เฮ็ดหลายอย่างครับผสมผสานกันหลายอย่างเนาะ เบิ่งเดี๋ยวผมพาย่างเบิ่งอู้บ่อ คุณครับคุณ อุ้ยเป็ดเพิ่นก็หลายเด้อครับเบิ่ง ทั้งเป็ดทั้งห่านทั้งนกยูง เต็มเลยคุณ เห็นบ่ หลายขนาดเลยครับ ประเทศหลายอย่างครับผมเบิ่งสวนปาล์ม สวนปาล์มเนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมพาย่างเลาะเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับเนาะ สวนปาล์มนี่ก็ เดือนหนึ่งนี่ก็ได้ขายอยู่ประมาณ2เทื่อครับ ปาล์ม คือเพิ่นก็มีรายได้เข้า แทบทุกมื้อครับผมรายได้เข้าของเพิ่น เบิ่งครับ อันนี้ก็เป็นบ่อเนาะครับผมมันก็เลี้ยงปลานำนะ เลี้ยงปลาเลี้ยงหยัง หลายอย่างผสมผสานกันไปเนาะครับเนาะ เบิ่งคุณครับ อันนี้เป็นคอกหมูอีกโซนหนึ่งนะครับผม เป็นคอกหมูอีกโซนหนึ่งเนาะเพิ่นก็ เฮ็ด อันนี้ก็แทงน้ำเพื่อนครับผม เอาไว้ใส่ล้างหมูล้างหยังจั่งซี้ละล้างของหมูหยังยามน้ำบ่พอนะครับ เวลาน้ำบ่พอก็มีตัวนี้มาใส่จ่าย มาใส่มาหยังจั่งซี้นะ ครับของหมูอีกอันหนึ่งนะ หลายครับผมอันนี้หมู หมูหยังหมูป่าบ่เนี่ย ครับผม นอนตายแรงแงเนี่ย นี่ครับ หลายครับผมหมู นะครับนอนเอลีดาลาเลย <laughs> หลายขนาดครับผม อันนี้มีอีกโซนหนึ่งอยู่ฝั่งโรงสีนะผมบ่ได้พาย่างไปเบิ่งนะครับเนาะ เบิ่งโซนนี้ก่อน เบิ่งเนาะครับเนาะ อันนี้หมูป่าครับผมหมูป่า อันนี้หมูป่าเนาะครับเนาะ เบิ่งเพิ่น ผมมันยืนแนมผมอยู่ครับผม หมูป่ามันยืนแนมผมอยู่ คุณครับมีหมูอีกครับผม คุณครับอีกตัวหนึ่งครับผมมันก็ออกลูกอยู่ครับผม ออกลูกเห็นป่ะครับบ่กล้าเข้าไปไกลยานมันนี่เนาะ เห็นป่ะลูกน้อยๆนะครับเบิ่ง ลูกมันน้อยๆอยู่ครับผม บ่กล้าเข้าไปไกลนะครับ ยานมันตื่นเบิ่ง หลายตัวขนาดเลยครับกำลังออกใหม่ๆครับผมกำลังออกได้มือสองมือนี่ครับ10 กว่าตัวครับผม เบิ่งนะ ตาฮักตาฮักครับผม บ่กล้าเข้าไปไกลยานมันตื่น หลายตัวขนาดเลยครับ หมูป่าครับผมตัวนี้หมูป่านะเลี้ยงแบบ ธรรมชาติเลยปล่อยเลยครับผม ปล่อยแบบธรรมชาติเลย นี่ครับผม ไป เดี๋ยวพาย่างกลับครับ นี่ครับผมมีแต่สวนปาล์มเนาะมีหลายอย่างหลายแนวครับผม บัดนี้มันก็จะมีแบบว่า จากอำเภอนั่นจากอำเภอนี่มาเรียนรู้นำเพิ่นหลายนะครับผม มาตลอด มาเรียนรู้ว่าเฮ็ดจั่งใดแหน่เฮ็ด จั่งไหนแหน่เฮ็ดมาจักปีแล้วจั่งซั้นจั่งซี้นะครับผมมาเรียนรู้นำพ่อเนาะ คุณพ่อเปี่ยมเพิ่นนะ หลายครับผม นี่ครับมีแต่หมูป่าเลยครับผม มาขึ้นเต็มเลย อันนี้ก็คอกหมูป่าโดยเฉพาะครับตัวนี้ นี่ครับผม นี่ครับ หมูป่า <laughs> ตัวบักใหญ่เลยครับผม เฮ้ย ทักทายหน่อยเว้ย นี่ครับ ตัวบักใหญ่เลยหมูป่า นี่ครับ <laughs> มันจ้องหน้าเลยครับผม ไป เบิ่งครับผมมีแต่บ่อเบิดเลยครับผมมันเฮ็ดหลายอย่างช่วงหน้าฝนหน้าหยังจั่งซี้ ช่วงหน้าฝนนี่แม่นเบิดเลยบ่อพวกนี้ได้ใช้งานเบิดครับผม เพาะพันธุ์ปลาแหน่ เพาะพันธุ์กบแหน่นะ เลี้ยง ขาย อู้ ได้ขายซุมื้อ เขาเจ้ามาเอากันซุมื้อครับผม เบิ่ง พุ่นครับ โอเคนะครับผม กับพาพี่น้องมาเรียนรู้เรียนหยังแค่นี้แหละครับผม ผู้ใดอยากมาศึกษาอยากมาเบิ่งก็มาได้เด้อครับผม ที่จังหวัดศรีสะเกษเนาะ อำเภอกันทรลักษ์ครับผม ของคุณพ่อเปี่ยมแสงทองนะครับผม โอเคครับผม แค่นี้แล้วครับผม สวัสดีครับ